พอไปอยู่ที่สถานีรถไฟบ้านส้องครับ
เมื่อวานมีเหตุอะไรครับที่สถานีเนี้ย
สถานีเนี้ยมีเหตุมีคุณยายคนหนึ่งเขาข้ามตรงนี้ แล้วเจ้าหน้าที่ก็มาตรงนี้เพื่อช่วยเหลือคุณยาย พอรถไฟเมื่อวานรถไฟมันวิ่งมาทางนี้ เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปห่วงคุณยายครับ
ช่วยเหลือคุณยาย แล้วคุณยาย อ่า พูดไม่ได้ แล้วคุณยายก็ อ่า ไม่ได้ยินเสียงรถไฟด้วย หูคุณยายไม่ได้ยิน เจ้าหน้าที่ก็เลยมากระโดดช่วยเหลือที่ตรงนี้นะคะ
แล้วจากนั้น เจ้าหน้าที่ก็ไปเก็บรองเท้าให้คุณยาย
ครับ เจ้าหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่ดีมาก ๆ เลยนะครับ คนดีต้องยกย่องครับ